อันนี้จากอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะคะ จากหลานแขก หลานแขก กดก่อน ปิดก่อน แดน นี่เห็ดเผาะ ต้มเสร็จเรียบร้อย อืม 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 เห็ดเผาะได้ดังใจแล้วค่ะ ต้มเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็น อันนี้เป็นพัสดุอีก อีกกล่องนึงนะคะ ที่ส่งมาจากอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะ เอ่อ จากหลานที่เคยทำงานด้วยกันนะคะ เป็น เป็นน้องที่ทำงานนะคะ แต่เราก็ยกให้เป็นหลานนะคะ เพราะว่า เด็กคนนี้น่ารักมาก น้องแขกนะคะ กับแม่ เยาวลักษณ์ ส่งข้าวเหนียว จากอำเภอสีชมพูนะคะ มาให้แปดกิโลเลยค่ะ ขอบคุณน้องแขกกับแม่เยาวลักษณ์นะคะ แล้วก็ขอบคุณพ่อด้วย ป้าป่องกินข้าวเหนียวแล้ว หุงกินแล้วอร่อยมากเลยค่ะ ข้าวเหนียว หุงแล้วนะคะ อร่อยมาก ซึ่งบ้านพี่เนี่ยไม่มี ไม่มีที่นึ่งข้าวเหนียว พี่จะใช้วิธีนึ่งข้าวเหนียวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ข้าวนิ่มอร่อยค่ะ เงาวับเลย ลูกบอกว่าพอเห็นข้าวนี้ แม่นึ่งข้าวเหนียวอันนี้แล้วอยากคิดถึงข้าวเหนียวมูน ลูกบอกอยากกินข้าวเหนียวมูนเลย เดี๋ยววันหลังทำข้าวเหนียวมูน แปดกิโลลูกเอ้ย ค่าส่ง เยอะแยะมหาศาล แต่บอกแค่แปดสิบเก้าบาทเอง ส่งมาใส่ถุงพลาสติก สองชั้นนะคะ นี่พี่เอาออกไปแล้วชั้นหนึ่ง แล้วก็ส่งมาทาง พัสดุนะคะ จากบริษัท Flash Flag บริษัทอะไรนะน้องแพรว
Flash
F L A H เนี่ยนะ
F L A S H.
เออ F L A S H Flash ขอบคุณน้องแขกมากนะลูก ขอบคุณแม่ด้วย ขอบคุณพ่อด้วยนะ โอ้ ถูกใจจริงๆ ถูกใจมากๆ โอ้ย ข้าวเหนียวอย่างดี ลูกบอล ลูกบอลที่อยู่สงขลา ลูกบอลส่ง ของมาให้แม่
เฮ้ยระวังกระท้อนร่วงเลยเว้ย กระท้อนอ่ะ
นี่ปลาเล็กปลาปลาชิงช้าง บอลส่งปลาชิงช้างมาให้ ขอบคุณลูกบอลนะครับ เดี๋ยวจะทอดกินกับแกงส้มแกงเหลือง อ่าอีกอันนี้ พอลูกส่งมาให้แม่เสร็จเรียบร้อยนะ ลูกบอลปลาขาวอ่ะ แม่ก็จัดการไปแปรรูปเลยนะลูก แม่เอาไปทอดนะคะ ทอดสีเหลืองนิดๆ อื้อหือ กรอบมากเลยลูกบอล ขอบคุณลูกบอลนะคะ ฝากช่องลูกบอลด้วยนะคะ คนทำกินสไตล์บ้านๆค่ะ ลูกบอลน่ารักนะคะ เป็นเด็กดีด้วยนะคะ เข้าไปดูชมคลิปสวยๆดีๆของ เอ่อวิถีชาวทะเลภาคใต้นะคะ ที่ช่องลูกบอลค่ะ ชื่อช่องนะคะ คนทำกินสไตล์บ้านๆค่ะ ค่ะ ต้องขอบคุณน้องอ้อยกมลรัตน์นะคะ จากช่องอ้อยกมลรัตน์ สองพันห้าร้อย Pro Cooking นะคะ ที่ส่งสาคูต้นมาให้นะคะ สาคูต้นที่ได้รับจากน้องอ้อยมาเนี่ยนะคะ พี่ป่องยังไม่ได้นำไปแปรรูปนะคะ ยังไม่ได้ไปกวนนะคะ เดี๋ยวกวนเมื่อไหร่แล้วพี่เอ่อพี่ป่องจะแสดงวิธีทำให้ดูนะคะ ว่าสาคูต้นทำอย่างไรนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องอ้อยนะคะ มากๆเลยที่ส่งสาคูต้นมาให้นะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดติดตามช่องพี่อ้อยกมลรัตน์นะคะ แล้วก็ภาษา สองพันห้าร้อย นะคะ ขอโทษค่ะ ชื่อช่องว่า อ้อยกมลรัตน์ สองพันห้าร้อย นะคะ แล้วภาษาอังกฤษก็คือ Pro Cooking สรุปก็คือช่องพี่อ้อยนะคะ ชื่อช่องว่าอ้อยกมลรัตน์ สองพันห้าร้อย Pro Cooking ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ น้องอ้อยทำช่องเกี่ยวกับอาหารมังสวิรัตินะคะ ท่านใดที่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์นะคะ จะเข้ามาในช่องนี้แล้วท่านจะมีไอเดียแล้วก็จะเห็นไอเดียของเจ้าของช่องในเรื่องของการทำอาหารมังสวิรัติได้อย่างเลิศเลยค่ะ เป็นอาหารประเภทอาหารจานเดียวนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ทั้งช่องของน้องอ้อยน้องบอลนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ที่ช่องพี่ป่องพิสมร Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งล่ะ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของทุกคลิปค่ะ